ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านเลยครับที่ รับชมช่องบังกันรถบัสแต่ง วันนี้นะครับผมจะทำคลิป เกี่ยวกับ เกี่ยวกับว่าเล่นแบบชีวิตจริง อี พี สองครับผมเอ้ย อี พี สิบสามทับสองเอ้ย อี พี สิบสามทับสามครับผม โอ้ ถ้าถ้าว่านี่ผิดก็ขออภัยนะครับพอดีว่าเบอร์เบอร์นิดหน่อยครับ งั้นก็ตามไปชมกันเลยครับ ก็มาแล้วครับมาจับไอ้พวก ให้มาจับไอ้คนเขมรที่มันคลั่งมายิงในประเทศไทยครับผม ตอนนี้นี้พวกผมกำลัง จะไปวิสามันอยู่ครับเพราะว่าเห็นว่ามัน อยู่ชุมชนตรงเนี้ย งั้นไปชมกันเลยครับ โอ้รถตำรวจแต่งหล่อๆก็มีนะนี่ ไปครับ ไปไกลครับผม อ้าวลืมปิดเสลืมเปิดไซเรน แป๊บนึงแป๊บนึง ก็ออกอยู่ครับไซเรนออกอยู่ ลองไฟกันนะครับ เออไฟเหลืองก่อน ไฟแรกครับไฟแรกโอ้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  เราเป็นตำรวจเราต้องขับช้าๆผม โดยเฉพาะทางออฟโรดครับ เริ่ม มีคนแจ้งความจากสถานีตำรวจ เพื่อที่มามาจัดการครับ หมู่บ้านของลาวนะอันนี้หมู่บ้านของประเทศลาวครับ ไม่ก็ประเทศไทยก็ได้ครับไม่ไม่อันนี้หรอก ก็ว่าครับแล้วแต่คนจะคิดเลยครับโอ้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  เรื่องทางเนี่ยจำให้ได้ครับไม่งั้นมันจะลงดิน เจอกันนะครับเดี๋ยวมันจะไปเจอแล้วเจอกันครับเดี๋ยวมันจะไปวิสามัน โทษทีครับเอ้ยโทษทีครับเมื่อกี้รถพยาบาลตันทาง ก็วันนี้ครับผมก็จะไป เออ จับตัวจับกุมมันเข้า ห้องขังครับสักประมาณเจ็ดวันแล้วก็ส่งกลับประเทศ มันมันเอาปืนมันเอาอะไรมายิงประเทศไทยครับตอนนี้ ก็ได้ได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจ ภูธรจังหวัดนครชัยแอร์ครับก็ มาแล้ว ไม่เออ จังหวัดไอ้นี่เหรอครับไม่ไม่ไม่ต้องจังหวัดเอาเมืองดีกว่าครับอ่าก็ ตอนนี้ก็ไปวิสามันมันก่อนครับ นะครับก็จะไปวิสามัน ขับไปเรื่อยๆ ไม่มีใครยอมหรอกครับ ถ้ามันขึ้นมามันก็น่าจะมาข้ามรถทหาร ก็อยู่แถวๆสุดแมปนั่นแหละครับ ทางก็อาจจะขรุขระไปนิดหน่อยครับ ก็ยาง อันเนี้ย ก็ยางจะ ครับผมวันนี้มันมาสองคนนะครับผม จากประเทศกัม จากประเทศเขมรนะครับผมก็ได้มา ทำหน้าที่ตำรวจจับมันครับเพราะว่ามีมอดรถตำรวจครับผม ผมจะเอารถพยาบาลมาด้วย หรือไม่ก็ รถอะไรก็ได้ เอาพวกมันไปบำบัดครับผมแล้วก็เอามันส่งประเทศ อย่างน้อยก็ส่งโรงโรงพยาบาลศรีธัญญายังดีเลยครับ ตอนนี้ตำรวจวิสามันเรียบร้อยเอ๊ะจับคุมใส่รถ รถแล้วครับตอนนี้ก็ เตรียมตัวส่งโรงพยาบาลศรีธัญญาได้เลยครับเพราะว่า มาก่อความวุ่นวายครับแล้วก็ รักษาเสร็จก็จะส่งกลับประเทศครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โทษทีครับโทษทีเมื่อกี้มันหลุดไปหน่อยก็รถติดลมครับ งั้นนะตัดฉากมันเป็นแบบตอนนี้แล้วกันครับผม ก็คือจะขับไปรถพยาบาลไปรับพวกมันครับ ก็มีรถตำรวจจอดอยู่ หนึ่งคันครับ ที่ เอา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  ครับก็ มีรถตำรวจหนึ่งคันนะครับ ที่ กำลังเสริมส่งมาคุมพวกมันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขับไปรับพวกมันครับผม ดูซิมันจะกลัวหรือมันจะสู้ แล้วผมก็อันนี้ไม่พอนะครับ จับส่งศรีธัญญาเลยครับเนี่ย มาปวดชาวไทย พอรักมันรักษาหายค่อยกลับบ้านมัน ครับผม ก็ ไปไปส่ง ไปรับมันเนี่ยครับกำลังจะรับไปส่งศรีธัญญา เนี่ยครับ เป็นรถวีโก้ซะด้วย ถ้าจะไม่ผิดก็ไม่สองพันแปดก็สองพันห้าครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ บางคนบอกก็ลืมครับ รู้จักแต่แชมป์มากกว่าครับ พวกรุ่นเก่าๆแบบนี้ไม่ค่อยรู้ ก็คือว่าผมแยกแยะไม่ค่อยออกครับว่า ทำไมมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ไอตัวใหม่ก็เหมือนกันนะครับ วีโก้ วีโก้สองพันสิบ สองพันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สองพันสิบก็เริ่มแปลงหน้าเหมือนกันนั่นแหละครับ ก็ ต่อมาสองพันสิบห้าก็เป็นรถวีโก้แบบ หุ้มเลดครับ หุ้มเลดกระจังหน้า แต่รุ่นสองพันสิบสี่ก็ รุ่นสองพันสิบสี่มันจะดำครับ มันจะไม่ได้ ข้างหน้าเหมือนแอร์เนี้ย นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ มารับครับ ก็วิสามันพอดี รถตำรวจโคโรล่าครับ โคโรล่าอาร์ติส แต่คันนี้ก็สวยสมจริงเลยครับ แต่อีกคันชมพูก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่วันนี้ก็ จะมาจับกุมครับผม ส่งโรงพยาบาล ศรีธัญญาครับ รักษาให้มันหายไปเลยครับ พวกนี้อย่าปล่อยมันไว้ เป็นเขมรมัน และอีกอย่างมัน มันก็ มีประวัติแล้วครับ เออ ก็ มันเคยมายิงอะไรไทยก่อนนะครับ มันมีประวัติมาก่อนนะ หรือไม่ก็แอบหนีเที่ยวไทยครับ แต่ตอนนี้ไม่ยอมครับ ผมจะส่งไปศรีธัญญา มันหลายครั้งแล้วครับที่ป่วนประเทศไทย ครับ งั้นผมกดฝาเปิดฝาท้ายก่อนนะครับ ก็ โรงพยาบาล ระบบนี้ครับ ก็ จะ เอาไปบำบัดที่ศรีธัญญาครับผม บำบัดพวกต่างประเทศหรือว่าพวกอะไรก็ตาม แคปแคปบนไม่เปิดครับ เปิดแต่แคปล่าง งั้นไปกันเลยครับ อ่า เอามันส่งครับ เอามันส่ง ไม่ไหวแล้วครับเนี่ย โอ้โห เออ ผมรีบครับผมรีบ งั้นตัดตอนไปทางถนนใหญ่แล้วกันครับ ถนนอันนี้มันแคบ ขับจากหมู่บ้านมาได้สักพักแล้วครับ ก็ทาง เข้าหมู่บ้านครับก็ ยังไม่รู้ว่าเข้าหมู่บ้านนะเออ วันนี้ผมก็เลยจะขับรถ วีโก้นี่แหละครับ น่าจะสองพันสี่ได้ ไม่ก็สองพันห้า ไม่สองพันห้าก็สองพันเจ็ดสองพันแปดครับ ก็ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่ได้สังเกตรุ่นนะครับ รู้แต่ว่าไหนรุ่นเก่าไหนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ปีผมก็ไม่ค่อยรู้ครับ อย่าง โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้ก็ สองพันสิบห้าครับก็ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยรู้เท่าสมัยนี้หรอกครับ โคโรล่าอาร์ติสก็ ศูนย์จุดสอง มั้งล่ะเอ้ยหนึ่งจุดหกครับรถ ซึ่งเป็นรถของแม่ผมนี่แหละครับเวลาเรา เวลาผมไปเที่ยวไหนมาไหนก็ เจ้านี่แหละครับตัวนี้ชื่อแบงค์นะครับ ปกติมันชื่อว่าแบ็ค แบ็คมันสิชื่ออัปมงคลผมก็เลยชื่อ ชื่อว่าแบงค์แทนนะครับ ครับตอนนี้ก็ เข้ามาในเมืองเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังจะเอาไปส่งโรงพยาบาลจิตเวชครับผมอ่า ชนเสาไฟแดงเฉย ลืมเปิดไฟเลี้ยวอีกขออภัยครับ อ่า เติมน้ำลายหน่อยครับตอนนี้ก็ สภาพมันครับ ใกล้จะถึง โรงพยาบาลแล้วเหรอครับ แมปนี้กว้างไปหน่อยก็ จะส่งเข้าเข้า รักษาครับเพราะว่ามัน มันเกินเยียวยาจริงๆครับตอนนี้ มันอาละวาดจะมายิงประเทศไทยครับผมก็เลยขับรถไป ส่งมันที่ศรีธัญญา นะครับ เดี๋ยวไปตัดตอนที่ส่งเสร็จกันเลยครับ ก็ไปกันเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงโรงพยาบาล หาโรงพยาบาลก่อน ไกลชิบหาย แล้วก็ ไปมหาสารคามนะครับ มารักษาที่สารคามเลยดีกว่า ครับผม มาถึงได้ระยะหนึ่งครับ สำหรับสารคามก็ จะต้องเลี้ยวขวาไปทางขอนแก่น ตอนนี้ก็ โรงพยาบาลยังไม่เห็นนะครับเห็นแต่ห้าง มีห้างมหาเสน่ห์ ไม่ห้างสรรพสินค้า นั่นนั่นแหละครับนั่นแหละครับแม่น้ำเอ้ย แม่ห้าง ยังว่าเออผมลืมว่าผมลืม แล้วคิดตามได้ นะ จะตอบคน คักอีหลีอ่ะเออ กูท่องมาเลย เลยกินผู้ใดมารับผิดชอบนะครับผมบ่รับผิดชอบนำ แม้แต่ผมสิเอาซุมผมสิเอา บักผีบ้าเขมรสองคนเข้ารักษาจิตเวชเลยครับ กำลังหาโรงบาลอยู่ ครับผมตอนนี้ก็ มาส่งโรงพยาบาลจิตเวช ของ มหาสารคามแล้วครับตอนนี้ ศรีธัญญาเตียงมันเต็มครับก็เลยได้มาที่ สารคาม เอามันมาบำบัดก่อนครับก่อนที่จะส่งเข้าขอนแก่น งั้นเดี๋ยวผมอาจจะเปิดท้ายเลยนะครับ ไปครับมาต่อไปเลยครับ ก็มาแล้วผมก็วันนี้ผมจะไป ลงบ่อดินเพื่อไป ถมดินที่วัดครับก็ ก็เลย เออนั่นแหละครับตามนั้นครับคือจบ กด เออเออ เอา โหมดถ่ายรูปสิ มือเบอร์มือเบอร์ครับมือเบอร์ งั้นเรามัน งั้นเราไปต่อกันเลยครับ อ่า ลงทางไหนเนาะ ในทางนี้ล่ะครับก็ เดี๋ยวเอารถดำไป เอ่อไป ขนดินนะครับขนดินไปถมวัดครับอืม สบายบ่ต้องกลับมาเอืองอีก ซ้ำเราไปเฮ็ดเองนะครับ โอ้โอ้โอ้ ระวังเด่นนี่ครับมีแต่รถหยังบ่รู้ ไปงาน ไปงานหลายครับ เขาบอกว่ามันโค้งร้อยศพครับ เอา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  กลับมาตั้งเนื้อตั้งตัวเหมือนเดิมครับ มันจราจรวุ่นวายแล้ว ไหนจะขึ้นเขาอีกครับก็ โอ้ เมมจะเต็มหมดเนาะวันเนี้ย เล่นสัก วันนี้ ไม่เป็นไรหรอกครับก็จะเป็น อี พี ที่โอ้ยโอ้ย ห่วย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  โมเมนต์ดินี่นะ เบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน ตั้งสติก่อนสตาร์ท ใช่ครับมันต้องสติก่อนสตาร์ทครับ มันจึงสิได้ การต้องใส่ แรงนะครับ การใส่แบบที่ของของแรงแรงเล็กน้อยครับ เอาปรับมุมกว้าง เบิ่งรถ โอ้ ว่าเท่าใดเพราะว่า เป็นมาขึ้นเขาลงเขาครับ ตอบบ่ได้เลย ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ งั้นผมไปเปลี่ยนคันก่อน ครับผมทางโรงเรียน เมือง บ้าน บ้านกกต้อง อืม โทรมา รับเหมาครับผม กับรถ รถทัวร์ครับ เอ่อก็จะออกบ้านนิดนึงครับแล้วก็จะ เอาไปจอดแถวโรงเรียนหรือไม่ก็ เก็บไว้ในซอยนี้ บางคันนะบางคัน ชนเสือ สะใจไหมล่ะครับเนี่ย นะ อ่างั้นเราเอาไปเลยครับ โอ้โอ้โอ้ นี่ครับรถสองคันครับเอามาจอดไว้ตรงเนี้ย ส่วนคัน ชัยวดีกับสกลก็เอ๊ะกับกรุงเทพสกลก็ มันหลายคันนะครับกรุงเทพสกลไม่รู้ว่าเป็น คันไหนนะฮะก็ แยกไม่ออก เพราะบขสเขาเหมารวมหมดครับ เออ เข้าซองไปเลย เออโฆษณาอย่างหนึ่งครับแมปนี้มี โรงแรมให้พักด้วยครับ ก็ เป็นโรง แบบหมู่บ้านครับหมู่บ้านหนองตือตาเฮ้ยไม่ใช่ บ้านกกตกครับผม ก็ ตอนนี้มีการรับ รับ งานพาเด็กไปทัศนศึกษาครับผม ที่พิพิธภัณฑ์ฟรีไฟร์ครับ แมปนี้ก็มีการข้ามสะพานนะครับผม ก็จาก เอ่อ ทางไปบ้านเนี้ยก็ มีคลองครับผมมีสะพาน ซึ่งเราก็จะ ข้ามแม่น้ำครับผม ไม่แม่น้ำก็คลองครับคลองใหญ่ โอเคก็ อ่ะมาก่อนจบ อี พี นี้ก็ไอ้ก่อนจบตอนนี้ก็ ผมจะมาเล่นหัวรถจักร อัสตอมครับหรือว่าแล้วก็แมปประเทศ บังกลาเทศที่เป็นแมปรถไฟนี่แหละครับก็ ไปชมกันเลยครับ ครับผมเดินทางต่อไปเลย รถไฟผมก็เคยเล่นมาก่อนนะครับใน แกม ตรงนี้ผมมาเล่นแบบบังกลาเทศครับ จริงๆแบบแมปญี่ปุ่นก็มีแบบนี้อยู่หรอกครับเข้าได้ด้วยก็ เจี๊ยบเลยครับ โอ้ ลืมนั้นก็มาครับตอนนี้ ไม่รู้จะไปเกาะสมุยหรือไง เราจะไปเกาะกูเกาะเต่าเกาะอะ แบบนี้ครับที่อยู่ประเทศไทย ผมว่าเกาะสมุยเชียว ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับ <laughs> ไม่สมุยก็ ต่อ มาถึงใกล้ๆพวกอีเขมรนั่นแหละครับ กูบอกแล้วผมเคยบอกแล้วครับว่า มันไม่เจริญ เล่นกับไทยเยอะเป็นไงล่ะครับ ซวยอะดิ ทหารก็มีน้อย ไม่เหมือนไทยหรอกครับ เครื่องบินเรือดำน้ำอะไรอะไรครบทุกอย่าง ของมันแค่ค่ายทหารมันไม่มีมีปัญญาสร้าง พวกนี้มันลูกอีจนครับ งั้นผมงั้นผมขอจะไม่พูดมากกับไอ้เขมรแล้วครับ คือถ้ามันอยากทำอะไรก็ปล่อยมันทำไปเลยครับ อ่าก็ ของสถานี หรือว่าสถานีนะครับเมื่อกี้ พักไว้ก่อนกันเลย ก็รถไฟก็ กำลังเข้าสถานีครับผม ก็มาสถานีอย่างเงี้ยก็ แต่ก่อนตรงนี้เป็นรางคู่ครับเดี๋ยวนี้เขามา เขาโมดิฟายเป็นรางเดี่ยวครับ งั้นถ้าถึงสถานีปลายทางก็จะจบคลิปเลยนะครับ จะ บอกไว้ ข้ามทะเลครับ ตอนนี้ทะเลแบบ ข้ามทะเลเหมือนข้ามแบบคันนาครับ คันนาที่มันเป็นแบบ แบบแต่ละแต่ละแปลงนะครับเอาไว้ปลูกข้าว ดูสิครับปลาอยู่ในท้องนา นี่คันแทนาครับอันนี้ ไม่รู้เรียกยังไงครับ ไม่คันแทนาก็จะ ก็จะเป็นแบบว่า แบบว่าไร่อะไรนี่แหละครับก็ ไม่ค่อยรู้การเกษตรมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมปลูกผักมากกว่าปลูกข้าวครับ ก็ถ้าข้าวไทยมันก็ อันนี้อยู่ครับมันก็ได้อยู่นะครับแต่ผมว่า ถ้าโตขึ้นผมก็จะ ปลูกข้าว ปลูกข้าวครับผม ปลูกข้าวญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าผมสัญญากับตัวเองไว้แล้ว ครับผมก็ถึงสถานีนี้แหละครับ ก็ เป็นการจากลา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามที่ รับชมช่องผมมาตลอด ขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะครับผม งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาแล้วเหรอครับ เมมจะเต็มละ